หน้าฝนก็จะได้กินหน่อไม้แบบนี้แหละครับ หน่อไม้ ไผ่กิมซุงครับ หน่อไม้สด ตอนนี้ผมต้มเรียบร้อยครับ ต้มแค่น้ำเดียว ก็ไม่ขมแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทำต้มจืด หน่อไม้ใส่กระดูกหมูกันครับ ไปครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ลงมือทำ เดี๋ยวเราจะได้กินข้าวกันครับ ผมใส่พริกกระเทียมพริกไทยไปแล้วนะครับ แล้วก็กระดูกหมูตามด้วยเก๋ากี่ครับ และนี่เลยครับ พระเอกของเราก็คือหน่อไม้ หลังบ้านครับ นี่หลังบ้านที่พิจิตรครับ สดๆครับ ไม่ผ่านอะไรเลย ผ่านขนส่งมาอย่างเดียวครับ เดี๋ยวผมจะปรุงรส ล่วงหน้าไปก่อนเลยครับ ผมใส่เกลือหนึ่งช้อนชาครับ และ ซีอิ๊วขาว สักทัพพีหนึ่งอะครับ นำไปก่อน เดี๋ยวลองดูว่า เป็นเช่นไร ก็น้ำตาลกรวดครับ ใส่สัก หนึ่งช้อนโต๊ะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ จะใส่พวกผงปรุงรสซุปก้อนซุปอะไรนี้ก็โอ้โห เยี่ยมเลยนะครับ ตามอัธยาศัยได้เลย เดี๋ยวผมใส่ สูตรของผมเอา อ่ะเดี๋ยวไปอาบน้ำกันครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยออกมาดูว่า รสชาติจะเป็นยังไง โอ้โห นี่ครับ ไปอาบน้ำ ออกมาแล้วครับ ผมแกงก็เสร็จพอดี น่ากินมากเลยอ่ะ โอ้ย นี่ฮะหน่อไม้ แจ่มแจ่มแจ่ม โหนี่ฮะ ส่งมาจากพิจิตรเลยนะครับ มาขนส่งแฟลช โดยตรง เฮ้ย ไม่ใช่ขนส่งแฟลชมาจากขนส่งเซเว่นครับ อืม พูดผิดครับ ขอ ขอ ขออภัยครับ ขนส่งเซเว่นครับ ส่งฟรีครับตอนนี้ นี่ กระดูกหมูครับ เรียบร้อยครับ ชิมแล้วด้วย อร่อย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ ต้มจืด หน่อไม้กระดูกหมูครับ